สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับเจตาพารวยอีกเนาะค่ะ วันที่สิบสี่วันนี้ลาวพัฒนาออกเนาะค่ะสองทุ่มครึ่ง เจตาจะมาวางแนวทางของซองสุวรรณบวกกับอเพชรเด้อค่ะ ไปเบิ่งแนวทางกันค่ะ จ้านี่ก็จะเป็น แนวทางของซองสุวรรณเนาะค่ะ วันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาพี่น้องเพิ่นเข้าตัววิ่งเนาะ เข้าหกเนาะค่ะ เข้าไป ตัววิ่งตัวลูดเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาพารวยเนาะ กราบพระคุณเป็นอย่างสูง มือแรงกับพี่น้องลุ้นกันไหมไปกันต่อเนาะ มาดู มือนี่วันที่สิบสี่ตุลาหกเจ็ดเนาะค่ะ นี่ซองสุวรรณ เพิ่นให้มาวางแล้วค่ะพี่น้อง พิจารณากันเด้อพี่น้องมือแรงสองทุ่มครึ่งมาลุ้นกันเนาะลาวพัฒนาของซองสุวรรณเนาะ เลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเลขบ่เข้าก็ขอโทษขออภัย คันเข้าก็ดีใจนำค่ะลุ้นกันเนาะพี่น้อง เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มื้อนี้วันจันทร์ที่สิบสี่ เอามาเบิ่งแนวทางของซองสุวรรณกันค่ะ วิ่งรูดก็จะมี ห้ากับเจ็ด สองตัวหกหาง ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสามค่ะ ตัวเบิ้ลเพิ่นก็จะห้าห้าเจ็ดเจ็ดเนาะ สามตัวสี่หางห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดสองห้าเจ็ดสามห้าห้าเจ็ดค่ะ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้พี่น้องหรือว่าจะเขียน เขียนเอาเนาะ ชอบก็จัดค่ะ พิจารณากัน ไปเที่ยวต่อกันเนาะพี่น้องลาวมื้อแลง เจตากับ รุ่นคือกันค่ะ เอาใจซอยกันเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ไปเบิ่งต่อกับพี่น้องไปเบิ่ง ของอเพชรเนาะ ของอเพชรวันที่สิบเอ็ดเลขกะลุด เอาไหมพี่น้องมือไม่ไปไม่เนาะ เลขมีเขามีหลุด ขอโทษขออภัยหลายๆนี่จะเป็นของอเพชรวันที่สิบเอ็ด บ่เดินเลยอเพชร มื้อนี้ละวันที่สิบสี่พี่น้อง วันนี้เอาใหม่เนาะ มาเบิ่งวันที่สิบสี่ของเพิ่น ลาวพัฒนา ของอเพชร ก็จะมีวิ่งวิ่งลูดมี สี่กับแปดเนาะค่ะ สามตัวสามหาง สี่สี่หนึ่ง สี่สี่แปดสี่สี่สองค่ะตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นกะ เป็นตัว สี่สี่แปดเนาะค่ะพี่น้อง สองตัวหกหางจะมี สี่หนึ่งสี่สองสี่สามค่ะ แปดเจ็ดแปดหกแปดสี่ตัวเบิ้ลเพิ่นก็จะมี สี่สี่แปดแปด พี่น้องเป็นจังใด เข้าตาบ่เป็นตาซ่อมเป็นแต่พิจารณาบ่มื้อแลงสองทุ่มครึ่ง ฝากพิจารณากันไว้เนาะพี่น้องของอเพชรค่ะ ของเพิ่นก็เคยเข้าอยู่ เนาะ ที่ผ่านมา ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นก็เคยเข้าอยู่ว่า มื้อนี้ก็เอามาวางใหม่เนาะพี่น้อง มาไปรุ่นต่อ ของอเพชรลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งมื้อแลงนี่เนาะ จังใดก็ขอให้พี่น้องโชคดีสมหวังเด้อค่ะ ไปให้มีโชคกลับมาให้มีชัยมีความสุขกันสุขภาพแข็งแรงกันทุกคน โชคหมานกันมื้อแลง ลาวพัฒนา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ